ตามปกติของพรานป่าทั่วๆไปแล้ว นอกจากข้อห้ามต่างๆที่ต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับตนเองและผู้ที่ร่วมทางแล้ว ก็ยังมีอีกหลายเรื่องยิบย่อยที่ไม่ควรจะทำ แต่ก็ยังมีพรานหลายคนทำเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มองข้ามกันนี่แหละ ทำให้ไม่อยากจะมีใครร่วมทางไปด้วยเพราะอาจจะไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องเล็กน้อยพวกนั้นอาจจะนำอันตรายมาถึงแก่ชีวิตได้ สำหรับพรานที่คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก มักจะชอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเพียงคนเดียวเพื่อจะได้ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง เพราะไม่มีใครจะรู้ใจใครได้สนิทมากไปกว่าตนเอง อย่างกับตาเวียงเองก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าแกจะเป็นพรานขี้เหล้า ที่ไม่ว่างเว้นจากการดื่มแม้แต่ยามที่เข้าป่าล่าสัตว์ และไม่เคยมีใครกล้าร่วมทางไปด้วยแม้แต่คนเดียว ซึ่งตัวแกเองก็ไม่ชอบให้ใครร่วมทางไปด้วยเหมือนกัน ที่เห็นแกชอบกินเหล้าแต่แกรู้ตัวเองดีเสมอว่า ตัวเองนั้นอยู่ในสภาพไหน ไม่เคยเมาไม่เคยหลับหรือว่าประมาท แกจะรู้สติดีทุกๆอย่างเหมือนกับคนอื่นๆหลายคนก็อาจจะคิดว่าสภาพอย่างแกคงได้ตายคาป่าเข้าสักวัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่แกก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยมาได้ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ ทั้งๆที่พรานรุ่นเดียวกันนั้นบางคนตายคาป่าไปแล้วก็มี หรือหลายคนที่เหลือก็เลิกเป็นพรานกันไปหมดแล้วแต่ว่าแกไม่มีลูกไม่มีเมียเหมือนกับคนอื่นๆก็เลยต้องยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพเลยมา แต่กระนั้นแล้วกับพรานรุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่าพรานรุ่นหลังๆก็ยังคิดกับแกเหมือนกับพรานรุ่นก่อนๆมาก็คือแกคงได้ตายคาป่าเข้าสักวันจนได้ที่มีทั้งพูดต่อหน้าและลับหลัง แต่แกก็ได้แต่ยิ้มยิ้มตามนิสัยของแกที่ได้ยิน ผืนป่าและหมู่บ้านสามสี่หมู่บ้านในบริเวณนั้น ทำให้ชาวบ้านได้อยู่อาศัยทำมาหากินกันอย่างสงบมานาน เรื่องที่มีคนตายจากสัตว์ป่าก็มีเกิดขึ้นมาบ้าง แต่ก็นานๆครั้งจะเกิดขึ้นสักทีหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นเรื่องสัตว์ป่าดุร้ายก็มีอยู่ในทุกๆที่ไม่ต่างกัน เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นชาวบ้านก็จะช่วยกันตามล่าหรือไม่ก็ขับไล่ให้เข้าป่าลึกไปได้สำเร็จทุกครั้ง เมื่อล่าสุดนั้นก็เกิดขึ้นมาเมื่อสิบกว่าปีเข้าไปแล้ว จนพรานรุ่นใหม่ๆที่เติบโตขึ้นมา ไม่มีใครคิดว่าจะมีสัตว์ร้ายมาทำอันตรายชาวบ้านใกล้ๆหมู่บ้านได้อีก รวมทั้งพรานที่เข้าไปล่าสัตว์หากไม่เข้าป่าลึกไปมากนัก แต่ยังไงแล้วก็ยังลึกมากกว่าคนที่เข้าไปหาของป่าทั่วไปอยู่ดี แต่กลับพรานบางคน รวมทั้งตะเวียงเอง ที่ชอบเข้าไปนั่งห้างในป่าลึกเป็นประจำ และน่าจะเข้าไปลึกมากกว่าพรานรุ่นใหม่ๆอยู่มาก ไม่เช่นนั้นคงไม่มีใครกล้าพูดว่าแกคงต้องตายเข้าสักวันหนึ่ง พรานเก่าๆที่อยู่ในหมู่บ้านละแวกเดียวกันนั้น ต่างก็รู้จักคุ้นเคยตะเวียงเป็นอย่างดี ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นพรานด้วยกันอยู่ แต่ว่าเรื่องร้ายๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานานจนคิดว่าจะไม่มีแล้ว มันกลับมาเกิดขึ้นกับพรานหนุ่มสองคนที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยกันและไม่กลับออกมาอีกเลย จนมีพรานคนอื่นๆไปพบว่ากลายเป็นศพไปแล้ว เกือบสามวันที่หายตัวไป จนร่างนั้นแทบจะเหลือแต่โครงกระดูก เพราะว่าถูกสัตว์เล็กสัตว์น้อยกัดแทะไปเกือบหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเงินตัวทองที่มีอยู่กลาดเกลื่อนที่ไปเจอเข้าพอดีด้วย จนดูไม่ออกว่าถูกสัตว์ชนิดไหนฆ่าตาย ต่อมาก็จึงเริ่มมีการระวังตัวกันมากขึ้น พรานบางส่วนก็รวมกลุ่มแบ่งชุดกันออกตามล่าสัตว์ร้ายที่ว่านั่น และจะเน้นการนั่งห้างดักอยู่ตามจุดต่างๆเป็นหลัก เพราะยังไม่รู้ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนแน่ เพราะว่าในผืนป่านั้นแทบจะมีสัตว์อยู่ทุกชนิดที่เคยได้ยินจากพรานรุ่นเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น ก็มีทั้งหมีควายหมูป่ากระทิงควายป่าหรือแม้แต่เสือที่เคยฆ่าพรานมาแล้ว ส่วนตะเวียงแกก็ยังเข้าไปล่าสัตว์เหมือนอย่างเช่นเดิม ไม่เห็นว่าจะเจอกับอันตรายหรือว่ากลัวอะไรแม้แต่น้อย พรานรุ่นหลังๆก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับแกมากนัก หลังดักเฝ้าระวังกันอยู่หลายวัน จนสุดท้ายแล้ว ก็เจอกันเข้าจังๆในช่วงกลางวันแสกๆของวันหนึ่ง เสือลายพาดกรไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนกระโจนเข้าใส่พรานหนุ่มที่ไปด้วยกันห้าคน ที่พากันออกไปตามล่าสัตว์ที่ว่านั่น แต่ว่าโชคดีที่ระวังตัวกันอยู่ก่อนแล้ว ยังไม่ทันถึงตัวเสือลายพาดกรที่พุ่งกระโจนเข้าใส่ก็ถูกกระสุนปืนที่ระเบิดตูมตามเข้าไปหลายนัด จนกระเด็นกระดอนออกไปตามแรงประทะ แล้วก็ลุกพรวดพลาดวิ่งหนีไปทันทีเหมือนกับตกใจ กับกระสุนปืนและเสียงที่ดังปานฟ้าถล่ม แต่ทุกคนเห็นกับตาว่ากระสุนที่พุ่งเข้าใส่ร่างเสือลายพาดกรนั่น ไม่ได้ระคายผิวมันเลยแม้แต่น้อย แต่โชคดีที่มันตกใจและหนีไปซะก่อน และแม้จะตกใจไม่แพ้กันแต่ทุกคนก็ยังมีสติกันดีอยู่ และเมื่อรู้ตัวแล้วว่าเป็นเสือที่ฆ่าพรานสองคนตาย ข่าวก็แพร่กระจายออกไปจนรู้กันทั่ว รวมทั้งเรื่องที่ยิงมันไม่เข้าด้วย ไม่มีใครรู้ว่าจะจัดการกับเสือที่ยิงไม่เข้าได้อย่างไร แม้แต่พรานเก่าๆที่ยังมีชีวิตอยู่หลายๆหมู่บ้าน ก็ยังไม่มีใครเคยเจอแบบนี้มาก่อน แต่ก็เพียงแค่แนะนำให้ลองไปถามไถ่ปรึกษากับตาเวียงดูเพราะคิดว่าแกน่าจะมีวิธีจัดการกับเสือหนังเหนียวได้บ้าง แต่เมื่อได้ฟังแล้วก็ไม่มีใครทำตามคำแนะนำ ของพรานเก่าๆเลยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากเรื่องที่เคยพูดถึงตาเลียงกันไว้ไม่ดี และก็ไม่มีใครเชื่อว่าตาเวียงจะจัดการกับเสือนั่นได้ แถมยังมีบางคนพูดให้เข้าหูแกด้วย ว่าระวังจะถูกเสือคาบไปกินซะละ น่าจะรู้อยู่ว่าช่วงนี้มีเสือออกมาอาละวาด แต่ว่าตะเวียงแกก็ยังคงยิ้มให้เหมือนที่ได้ยินทุกๆครั้ง แล้วก็แบกปืนสะพายย่ามถือเอาขวดเหล้าเข้าป่าไป ไม่ได้สนใจคำพูดของพรานรุ่นหลังๆเหล่านั้น ที่ยังมีเสียงดังตามหลังมาอีกว่าหนังเหี่ยวๆเหนียวๆเสือมันคงจะไม่ชอบ ถึงได้เลยผ่านเข้ามาหาพรานหนุ่มๆเนื้อหนุ่มๆได้ มีการวางแผนจะจัดการกับเสืออยู่หลายอย่าง ทั้งการวางบ่วงหนามเพื่อจะจับเป็นแล้วก็เผาทิ้งหรือไม่ก็ทุบจนกว่ามันจะตาย และอีกหลายอย่างที่ลองกันมาแล้วแต่ไม่ได้ผล แถมยังมีคนกลายเป็นเหยื่อไปอีก ทั้งๆที่เฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ยิ่งนานวันยิ่งมีคนตายเพิ่มมากขึ้นแบบไม่รู้ว่าพลาดตรงไหน ถึงให้เสือลากไปกินได้ หลายหมู่บ้านที่มีพรานก็ช่วยกันออกตามล่าเสือไม่ใช่น้อย จนในช่วงค่ำของวันหนึ่ง ขณะที่พรานทุกคนที่กระจายกันออกไปนั่งห้างตามจุดต่างๆรวมทั้งตะเวียงเองก็ยังคงนั่งกระดกขวดเหล้าเพลินๆ อยู่บนนั่งห้างของตนเองที่ด้านในป่าลึกเข้าไป กำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ตาเวียงแกคาดการไว้ก่อนแล้ว แกดวดเหล้าจนหมดขวดพอดีกับมีเสียงฝีเท้าที่ย่ำเดินผ่านไป แกรีบยกปืนคู่ใจที่ใส่กระสุนลงอาคมไว้ก่อนแล้ว ยิงใส่เข้าไปที่ล่างที่เดินเลยออกไปไกลพอสมควร แต่ด้วยความชำนาญระยะนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร เสียงปืนระเบิดขึ้นล่างนั้นก็สะดุ้งเฮือกสุดตัว วิ่งกระโจนหนีตายสุดชีวิต แทนที่มันจะวิ่งเข้าป่าแต่กลับเตลิดมุ่งหน้าไปทางเดิม ก็คือนอกชายป่าที่มีพรานหลายคนดักซุ่มอยู่หลายจุด หนังที่ว่าเหนียวทนต่อกระสุนปืน แต่กลับถูกกระสุนอาคมของตาเวียงฝังเข้าไปที่แผ่นหลังจนเลือดอาบ สร้างความเจ็บปวดให้ไม่ใช่น้อย ล่างนั้นวิ่งเข้าไปจนถึงพรานสี่คน ที่ดักรออยู่บนนั่งห้าง ใกล้สุด เมื่อเห็นเขาและได้ยินเสียงปืนเมื่อครู่ด้วยแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาสว่างจ้าพอให้เห็นว่าร่างที่วิ่งเข้ามานั้นบาดเจ็บ เป็นร่างของชายวัยกลางคนที่เคยเห็นหน้ากันมาบ้าง เพราะว่าออกตามล่าเสือมาเช่นเดียวกัน ที่ด้านหลังนั้นมีเลือดสดๆแดงฉานเห็นได้ชัดเจน จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกใกล้ๆนั้น ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ร่างของชายวัยกลางคน ได้ยินเสียงกระสุนปืนก็วิ่งพรวดเลยไป จนมีอีกร่างที่เป็นร่างของตาเวียงโผล่วิ่งตามหลังมาติดๆทุกคนที่เห็นจึงพากันคิดว่าดูท่าแล้วตาเวียงแกคงจะเมา จึงได้วิ่งไล่ใครเข้าไปทั่ว ก็เลยช่วยกันร้องโหวกเวกไล่ตาเวียงให้หยุด แต่ว่าตาเวียงยังคงถือปืน วิ่งไล่ยิงชายวัยกลางคนนั่นไปต่อ จนพลานเหล่านั้นต้องยกปืนยิงสกัดให้แกหยุดแต่ว่าไม่เป็นผล แถมบางคนที่กะยิงขากลับไม่ได้ระคายผิวของตะเวียงเลยแม้แต่น้อย ตะเวียงยังคงวิ่งไล่ชายคนนั้นไปอย่างไม่ลดละ ไม่นานนัก ก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกชุดไล่ๆกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นการยิงให้ตะเวียงนั้นหยุด และคงจะมีเสียงปืนของตะเวียงเองด้วย สุดท้ายทุกอย่างก็เงียบสนิทไป มารู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรกันกับตอนฟ้าสาง ที่พลานส่วนใหญ่ ได้พากันไปยังจุดที่เกิดเรื่องเมื่อคืนนี้ ไม่มีใครพบเห็นตะเวียงเพราะว่าแกเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปตั้งแต่ช่วงที่เกิดเรื่องแล้ว มีแต่ร่างเสือลายพาดกรที่นอนตายจมกองเลือดอยู่ ถูกกระสุนปืนเจาะเข้ากลางหลังและหัวอีกสองนัด ไม่ไกลจากนั่งห้างของพลานอีกชุดที่อยู่ใกล้ๆนั้น ทุกคนเห็นตาเวียงไล่ยิงคนที่วิ่งเข้ามา จึงได้ช่วยกันยิงสกัดเพื่อไม่ให้แกมาฆ่าใครให้ตายขึ้นมาอีก แต่ว่ากระสุนปืนบางนัด ที่กะจะยิงขาของตาเวียงเช่นกันกลับไม่ได้ระคายผิวและหยุดแกได้แม้แต่น้อย แกยิงใส่หัวของชายคนที่วิ่งมาจนล้มลง และตามมายิงซ้ำเข้าไปที่หัวอีกนัด ทุกคนที่อยู่บนนั่งห้างใกล้ๆถึงกับนั่งตัวแข็งทื่อ ไม่ได้ตกอกตกใจที่เห็นตาเวียงนั้นฆ่าคนตาย แต่ว่าร่างที่พากันเห็นตาเวียงยิงจนล้มลงนั่น ตั้งแต่นัดแรกมันก็คือเสือลายพาดก่อน จึงได้แต่พากันนั่งเหวอ มองตาเวียงยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดจนเสือลายพาดก่อนนั่นตายสนิท ที่จำได้ คือคนที่ทั้งสองกลุ่มนั้นเห็นก็คือคนที่เคยออกตามล่าเสือมาด้วยกัน แต่ก่อนหน้านั้น ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนเพราะมากันจากหลายหมู่บ้าน จนเกิดมีพลานมาตายซ้ำๆกันขึ้นแบบไม่รู้สาเหตุ คงจะเป็นเพราะว่าเสือสมิงตัวนี้มันแปลงมาเป็นคนนั่นเอง โดยที่ไม่เคยมีใครสังเกตมาก่อนเลย ซึ่งอันที่จริงก็ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมีเสือสมิงอยู่จริงๆเรื่องของตาเวียงก็ได้ถูกพูดถึงกันไปปากต่อปาก แต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับแกหรือว่าขอโทษขอโพยอะไรแม้แต่คนเดียว เพราะส่วนใหญ่พากันพูดให้แกไว้มาก จนมีความรู้สึกว่ากระดากปาก แต่ก็ยังได้เล่าขานสืบต่อๆกันมาให้ลูกให้หลานของตนเองได้ฟังมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้